ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Kowclip Channel คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ mod นะครับ mod ที่เอ่อทุกทุกคนน่าจะ ส่วนมากน่าจะอยากรู้นะครับ เพราะว่า เป็น mod ที่ผมเสริมเข้ามาใหม่แล้วมันไม่ได้อยู่ในคลิปเอ่อแนะนำ mod คลิปแรกที่ผมทำไปนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมใช้ mod อะไรบ้างในคลิปแรกนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะก็เดี๋ยวไปดูกันได้น่าจะแปะไว้ให้มุมบนขวาของคลิปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ mod แรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Mod Great Works Viewer นะครับเอ่อ mod นี้เป็น mod ที่จะช่วยให้เราสามารถ เอาฟิลเตอร์แล้วก็จัดเรียงไอ้พวกผลงานด้านศิลปะ ผลงานด้านวัฒนธรรม อะไรอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเราเล่นปกติเนี่ยไอช่องใส่ ศิลปะช่องใส่โบราณวัตถุ ช่องใส่งานเขียนเนี่ยมันจะปนกันมั่วไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ mod นี้นะ mod นี้มันจะช่วยจัดเรียงหมวดหมู่ของผลงานวัฒนธรรมด้านต่างๆนะครับ ไว้ให้ให้มันติดกัน เราจะได้ดูง่ายขึ้นอย่างเช่นอ่านี่ผมใช้ mod อยู่นะครับ ก็คือเนี่ยงานเขียนมันก็จะมากองอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมเวลาเราจะเคลื่อนย้ายอะไรมันก็ง่ายนะครับ อย่างนี้ หรือไม่ก็อย่างเช่นอ่าอันนี้เป็นผลงาน ไม่ใช่ผลงานดิอันนี้เป็นวัตถุโบราณคดีนะครับ โบราณวัตถุนั่นเองนะเขาก็เอามากองอยู่ที่เดียวกันนะครับ เราจะได้จัดเรียงได้ง่าย อันนี้เป็นผลงานด้านศิลปะอย่างนี้ อ่า mod มันบอกด้วยนะครับ เพราะว่า ผลงานนี้ยังเคลื่อนย้ายไม่ได้นะ ต้องรออีกสอง turn อะไรอย่างนี้ ด้านดนตรีก็อยู่ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ ของวัตถุของฮีโร่ก็อยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ mod นี้ยังดีกว่าเดิมตรงที่เราสามารถเลือกดูในแต่ละหมวดได้นะครับ ถ้ากด art ก็คือ เป็นผลงานศิลปะอย่างเดียวนะครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของพวกจิตรกรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ artifact นี้ก็คือเป็นพวกโบราณวัตถุทั้งหมดเลยนะครับ แล้วที่มันดีที่สุดนะครับของ mod นี้ก็คือเราสามารถ ธีมได้ ง่ายขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเราต้องมาเอาเมาส์มาลากดูใช่ไหมว่า สมมติเป็นพวกโบราณวัตถุเนี่ยเราต้องอยู่ใน ยุคสมัยเดียวกัน แต่เป็นของผู้นำที่ต่างกันนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเมาส์มาไล่ดูเอ้ยอันนี้มันใช่หรือเปล่า แล้วอันนี้ใช่ไหมอันนี้อยู่ยุคเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าใช้ mod นี้นะครับ เรากดที่ theming ครับคุณผู้ชม เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหม คือถ้าหลักการธีมง่ายๆ ก็คือเราให้สีเดียวกันมาอยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวเลขต่างกัน อ่าอย่างเงี้ยสีก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นยุคสมัยนะครับ สี ก็คือเป็นยุคสมัยเดียวกัน แล้วก็ตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลข ของผู้นำนะครับ อย่างเลขศูนย์ก็เป็นเลขของผู้เล่นนะ ก็ อย่าง วิดีโอที่ผมโชว์ให้ดูนี้ผมเล่นเป็นญี่ปุ่นนะครับโฮโจก็คือเป็นเลขศูนย์อ่าน่าจะเป็นของผู้เล่น อ่าอันนี้ก็คือยุคเรเนซองส์เรเนซองส์เรเนซองส์เช่นเดียวกัน แต่เป็น ผู้นำต่างกันนะครับ เราก็จะได้ธีมมา พอธีมปุ๊บเราก็ได้เพิ่มค่านักท่องเที่ยวเป็นสองเท่านะครับ ของ อผลงานวัตโบราณวัตถุต่างๆนะครับ ผลงานศิลปะเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือให้สีเดียวกันตัวเลขต่างกันมาอยู่ที่เดียวกันนะครับ เราจะได้ธีมได้ง่ายขึ้น แค่กดธีมตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับ mod นี้ ครับผมส่วน music กับ relic มันไม่มีธีมอยู่แล้วเนาะ ที่ช่วยได้เยอะก็คือเป็น art กับ artifact นะครับ แล้วเราก็ดู ไอ้พวกนี้เป็นหมวดหมู่ได้ง่ายขึ้น ครับผมก็ดีมากเลยแนะนำถ้าใครอยากใช้ mod นี้นะครับ ครับต่อไป mod ต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือ mod Quick Deal นะครับ เป็น mod ที่ผมเพิ่งเจอล่าสุดเลยแหละ <laughs> ก็คือเป็น mod ที่ทำให้ช่วยให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติเราจะมีทรัพยากรเหลือเยอะนะครับ แล้วเราต้องมาไล่ดูแต่ละแต่ละ เอ ไอ แต่ละผู้นำใช่ไหมว่าคนไหนให้ราคาสำหรับสินค้านี้สูงที่สุด อะไรอย่างเงี้ย แต่ mod นี้มันช่วยตรงที่มันจะแจกแจงให้เลยว่า ผู้นำคนไหนให้ทอง ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ราคาสำหรับสินค้าของเราเนี่ยมากที่สุดนะครับ ก็ถ้าในตัวอย่างนะครับอันเนี้ย mod นี้จะบอกด้วยนะครับว่า ผม มีทรัพยากรหรูหราไอ้ทรัพยากรฟุ่มเฟือยเนี่ย อะไรเหลือบ้าง คือทรัพยากรฟุ่มเฟือยเนี่ยเราจะใช้ได้แค่อย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ได้แค่หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเรามีเยอะกว่าหนึ่งหน่วยเนี่ย เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันแล้วนะครับ เราก็ต้องขายออกไปเพื่อที่อย่างน้อยเราจะได้เงินจากมันนะครับ ก็คืออ่า mod นี้ดีมากเลยก็คือเนี่ยเรามีอะไรเหลือบ้างไม่ได้ใช้แล้วก็กดไปเลย หรือไม่ต้องกดอะไรก็ได้ครับเนี่ย mod มันบอกมาให้เลยว่า เอ้ย มีคนอยากได้ทรัพยากรที่เหลือของเรานี่นะครับ เนี่ยเต่า pearl อะไรอย่างเงี้ย ชา อย่างมาปูเช่นะครับ ให้ราคา ทั้งหมดของเรา สามสิบเก้า แต่ผมไม่อยากดูแบบนี้ ผมอยากดูว่าแต่ละคนให้สินใครให้สินค้าอันนี้ ราคาสูงที่สุด เนี่ยครับ ก็อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยให้สูงสุดผมก็ขายออกไปเลย ปุ๊บเรียบร้อย อ่ะใครให้ราคาฝ้ายเราสูงสุด เนี่ยครับแคนาดาอย่างเงี้ยเราก็กดขายออกไปได้เลย อย่างเช่นอ่าไข่มุกอีกอันนึงอะไรอย่างงี้ก็โหลดอยู่นะผู้นำเยอะมันก็จะโหลดเยอะหน่อยนะผมก็ขายให้อินเดียได้เลยนะครับ หรือว่า อย่างเช่นอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยปกติเขาจะขายทีละยี่สิบใช่ไหม เนี่ยผมก็ดูครับใครให้ราคาอลูมิเนียมผมเยอะสุดนะเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ อินเดียเนี่ยให้ราคาเยอะมาก ยี่สิบ หน่วยให้ สามสิบเอ็ด ทองต่อ turn แต่ว่าอเมริกาให้แค่สองอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ต้องมาไล่ดูเอ้ย ปีเตอร์นี่ให้ราคาอลูมิเนียมเราเท่าไหร่นะ เราก็ต้องมากดปุ๊บตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ ยี่สิบ แล้วเราก็ต้องมาดู auto ให้แค่หนึ่งทองอะไรเงี้ย แล้วผมก็ต้องไปทำอย่างนี้กับทุกคนจนจนผมค่อยมารู้ว่าแบบใครให้เยอะสุด คือเราต้องเสียเวลามากเลยครับ แต่ mod นี้ช่วยเราได้เยอะเลย ตรงที่ อ่าถ้าเราขายให้สี่สิบเงี้ย เนี่ยก็บอกได้ว่า เอ้ย คนนี้อยากได้ยี่สิบสองนะ เอาแค่สามสิบสี่ทอง คนนี้เขาซื้อได้แค่สองอลูมิเนียมนะครับ อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ขายผลงานก็ได้ พวกผลงาน หนังสืออะไรเงี้ยใครให้ทองหนังสือเราเยอะสุด mod มันก็จะโหลดขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไล่ตามใครให้เยอะสุดก็อยู่บนสุดนะครับแล้วก็ขายออกไปได้เลยถ้าเราจะขายนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทรัพยากรหรูหรากับไอ้ม้าเนี่ยครับทรัพยากรแบบ ถ่านหินเราเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้เราก็ขายออกไปได้ ใครให้ราคาเราเยอะสุดก็เนี่ยมาบูเช่อยากซื้อเยอะสุดให้ทองเยอะสุดสามสิบเอ็ดแล้วก็ขายออกไปได้ เพราะเพราะมันเหลือๆอยู่แล้วไงเราไม่ได้ใช้งานนะครับมันเลยตัน โอเคครับ mod นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วก็มี อ่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ mod มันจะแจกแจงให้นะครับว่าเราไม่มีทรัพยากรหรูหราอันไหนบ้างถ้าเราซื้อมาเนี่ยค่าความสุขของประชากรในเมืองก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้ว มันก็จะให้ดูด้วยว่าเออมันคอมมีคอมคนนี้ขายสิ่งที่เราไม่มีให้ในราคาเท่านี้เรากดซื้อได้เลยไม่ต้องมาไล่ดูว่าแบบ เออเราต้องไปซื้อ เราหรือเรามีทรัพยากรอะไรบ้างนะที่เรายังไม่มีเราก็ต้องมาไล่ดูแบบนี้เออไวน์เรายังไม่มีนะเราก็ไป พาจันซื้อไวน์หน่อยอะไรอย่างนี้โอ้โหเสียเวลามากครับเราใช้ mod นี้ Quick Deal ครับ Quick สมชื่อ Quick รวดเร็วทันใจจริงๆโอเคถ้าใคร สนใจก็ไปโหลดไปกด subscribe แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับช่วยได้เยอะเลยสำหรับ mod นี้ สำหรับ mod ถัดไปนะครับเป็นผมว่าเป็น mod ที่คนอยากรู้เยอะที่สุดแน่นอน <laughs> สำหรับ mod นี้นะครับ Extend Policy Card นั่นก็คือ mod ที่บอกว่าถ้าเราใส่การ์ดนี้เราจะได้ค่าอะไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเคต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่า mod นี้เนี่ยจะทำงานไม่ได้ถ้าเรายังไม่มี mod Better Report Screen mod นี้นะครับ ก็คือต้องไป subscribe mod นี้มาก่อนนะครับ mod นี้ถึงจะ work นะไอ้ mod ใส่การ์ดเนี่ย work ครับผมก็ไปดูตัวอย่างกันข้างในดีกว่า โอเคครับสำหรับ mod นี้เนี่ยเอาเอาตรงๆเข้าใจง่ายๆเลยนะคือมันมันช่วยได้เยอะมากก็คือ มันจะบอกว่าถ้าเราใส่การ์ดนี้เราจะได้ค่าอะไรเท่าไหร่สำหรับ สิ่งที่เรารู้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย ถ้าเราใส่การ์ด Grand Opera เข้าไปเราจะได้วัฒนธรรมบวกยี่สิบเก้า มันจะทำให้เราเปรียบเทียบได้ง่ายครับว่าเรา อยากจะใส่การ์ดใบไหนมากกว่ากัน อย่างเช่นเนี่ย Grand Opera กับเอ้ย Sport Media เอ้ยเราใส่ Sport Media ดีกว่าเพราะมันบวกค่าวัฒนธรรมเยอะกว่านะครับ ในการ์ดประเภทเดียวกันนะ แต่มันก็มีบางอย่างที่ mod มันบอกไม่ได้นะครับ อย่างเช่นใช้เฟืองสร้าง wonder เราไม่รู้ว่าเราได้เฟืองเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเล่นสายท่องเที่ยวมันก็บอกเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยการ์ดใบนี้ เราจะได้ค่านักท่องเที่ยวห้าสิบหกนะครับจากใส่การ์ดจากการใส่การ์ดใบนี้ นี่ก็ตรงตัวเลยครับการ์ดใบนี้อย่างใส่การ์ดใบนี้ได้เฟืองยี่สิบสองได้ทองห้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้าเราชี้เข้าไปมันก็บอกด้วยนะบอกบอกข้างล่างเลยครับว่าเราได้อะไรเท่าไหร่เผื่อเรามองเห็นไม่ครบ อย่างเช่น mod เนี่ยโหบอก ได้ทองสิบแปดวิทย์สิบแปดวัฒนธรรมสิบแปดค่าเฟสสิบแปดนะครับ อย่างเงี้ย mod นี้ก็เป็นประโยชน์มากในการตัดสินใจของเราว่าเราจะใส่การ์ดใบไหนดี เพื่อให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับก็คือลดเวลาในการคิดลงแล้วเราก็เอาเวลาไปเล่น ได้เยอะขึ้นนะ <laughs> จะได้ไม่แบบถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแค่เล่นเสร็จประมาณตีสามตีสี่เออมีเวลาไปนอนสักสองชั่วโมง อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำสาม mod ใหม่นะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ ถ้าใครใช้ Steam อยู่ก็ไปโหลดมาใช้ไป Subscribe มาใช้ได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็กดจอยเป็น member กันได้ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับ gameplay ของผม Civilization หก ในคลิปต่อๆไปมีแน่นอนเรื่อยๆครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ